สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย ประจำวันที่ 15 เดือนตุลาคม พศ 2564 นะครับ และแล้วก็วันศุกร์จนได้นะครับ พรุ่งนี้เราจะได้ดูทีมรักของเราลงเตะแล้วในศึกพรีเมียร์ลีกนะพบกับเบิร์นลีย์นั่นเองนะครับ แต่วันนี้มาอัปเดตข่าวสารกันก่อนแล้วกัน วันนี้มีหลายเรื่องหลายราวเลยทั้งเรื่องของราฮีมสเตอร์ลิงที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคตของเขาว่าไม่ปิดโอกาสนะในการย้ายทีมไปเล่นให้กับทีมอื่นนอกลีกนะครับแล้วก็เรื่องของทางข่าวร้ายจากเฟรานตอเรสด้วยนะฮะที่ตอนนี้ล่าสุด official มาแล้วนะครับว่าบาดเจ็บที่บริเวณเท้าขวาแล้วก็ต้องรักษาตัวเนี่ยร่วมเดือนเลย นะจะพลาดนัดสำคัญสำคัญกับซิตี้อย่างแน่นอนรวมไปถึงมีข่าวเรื่องซื้อขายด้วยนะครับอีก 2-3 ข่าวนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของอัปเดตความเคลื่อนไหวในการฝึกซ้อม session ล่าสุดของทีมเรานะวันนี้มีมาฝากกันด้วยนะครับก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัว TCityzens ครอบครัว เรือใบสีฟ้า ครับลูกเรือกาลาสีทุกคนนะฮะวันนี้มารายงานตัวกันมาฟังข่าวกันนะฮะไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่า นะครับประจำวันนี้นั่นก็คือเรื่องของการอัปเดตนะการฝึกซ้อม session ล่าสุดของสโมสรเรานะมาจากเว็บไซต์ Official ทางการของสโมสรเลยนะฮะมีใครกลับมาบ้างส่วนมากจะเป็นแข้งที่เป็นในโซนยุโรปนะที่เดินทางกลับมาแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะซินเชนโกที่อัปเดตไปบอกว่าเริ่มฟิตแล้วก็เรียกฟิตกลับมาแล้วนะนี่ลงฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดสโมสรเนี่ยลงรูปนะครับแล้วก็ Official ออกมาแล้วด้วยว่า2คนที่กลับมาฝึกซ้อมแล้วนะที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ก็คือทางอเล็กซานโดรซินเชนโกนะฮะแล้วก็ข้างหลังนี่นะที่เป็นเงาเงาเนี่ยนะคนนี้นะ อิลคายกุนโดกันนะผมไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนเลยนะฮะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ถ่ายรูปชัดๆของกุนโดกันมาลงนะฮะ รูปอื่นไม่มีนะฮะเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะนี่มีเป๊ปมีเฟนดินโยนะฮะแล้วคนอื่นนี่แข้งโปรตุเกสนะรูเบนดิอาสนะเบนาโดซินวานะฮะคายวอลเกอร์นะครับนี่นะ เป๊ปลาป็อกนะ นาธานอาเก้เควินเดอร์บรอยกลับมาครบแล้วนะซินเชนโกเนี่ยไม่มีรูปกุนโดกัน ทั้งที่กลับมาฝึกซ้อมนะฮะพร้อมกับซินเชนโกนะไม่มีรูปกุนโดกันแต่ก็ยืนยันแล้วนะว่ากุนโดกันกลับมาฝึกซ้อมแล้วนะครับแล้วก็มีลุ้นลงสนามในวันเสาร์นี้ด้วย นะครับต้องรอติดตามกันอีกครั้งเรื่องความฟิตน่าจะเป็นช่วง Press Conference หัวค่ำวันนี้นะฮะเดี๋ยวคืนนี้มีไลฟ์นะครับ preview ก่อนเกมก็จะมีอัปเดตเรื่องของส่วน Press Conference ของเป๊ปด้วยนะฮะรอติดตามกันได้ช่วงหัวค่ำของวันนี้นะครับ ก็อีกหนึ่งเรื่องนะเป็นเรื่องกับนักเตะเราเหมือนกัน ก็พวกแข้งอเมริกาใต้บราซิลนะยังไม่กลับมารายงานตัวเนื่องจากเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจนะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นเคซุสกับเอเดซอน นะฮะก็เมื่อคืน บราซิลนะเมื่อช่วงเช้ามืดนี่แหละนะบราซิลเอาชนะอุรุกวัยไปนะครับ4-1 เป็นเกมสุดท้ายและในการกลับไปช่วยทีมชาติของแข้งบราซิลนะแล้วก็อย่างที่เป็นข่าวบอกว่าหลายๆทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกใช่ไหมฮะร่วมใจกัน เช่าเครื่องบินนะไปรับเหมาลำกลับมานักเตะที่ สังกัดพรีเมียร์ลีกทั้งหลายนะที่ใหญ่ๆ ก็น่าจะเดินทางกลับมานะครับน่าจะถึงวันนี้แหละนะวันที่ 15 นี่แหละตามเวลาของอังกฤษเขานะครับแล้วก็น่าจะได้ร่วม session ฝึกซ้อมสัก1 session นะฮะก่อนที่จะลงสนามพรุ่งนี้แต่ไม่การันตีนะฮะว่าจะ ลงได้ไหมนะพวกแข้งบราซิลของซิตี้เนี่ยเพราะมันค่อนข้างกระชั้นชิดมากๆนะครับไหนจะเดินทางไหนจะฝึกซ้อมอีกนะอาจจะเหนื่อยล้านะครับต้องดู press conference ของเป๊ป นะตอนช่วงหัวค่ำวันนี้ว่าเป๊ปจะตอบคำถามยังไงเกี่ยวกับการลงสนามของแข้งบราซิลทั้งสองคนนะอย่างเอเดซอนแล้วก็เฮซุสนะเฮซุสเมื่อวานเป็นตัวจริงเหมือนกันของบราซิลนะเมื่อคืนนะที่พบกับอุรุกวัยแล้วก็เอเดซอนด้วยนะครับเป็นโกงมือหนึ่งที่ลงสนามเมื่อคืนทั้งสองคนนะก็อาจจะเหนื่อยล้าจากเกมด้วยนะครับต้องรอดูท่าทีของเป๊ปในช่วงเย็นวันนี้นะเดี๋ยวผมจะอัปเดตในไลฟ์แล้วกัน ครับไปกันที่ข่าวหลักจริงจังกันเลยนะเรื่องของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อหนึ่งนะในประเทศอังกฤษนั่นก็คือสื่อ FT Business of Sport US Summit โดยราฮีมสเตอร์ลิงนะฮะได้ให้สัมภาษณ์ทำนองที่ว่าเขาเนี่ยไม่ปิดโอกาสในการย้ายออกจากทีมแมนซิตี้นะเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ในการเล่นกับทีมอื่นในนอกลีกอังกฤษนะครับท้าความไปก่อนแล้วกันว่านักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับทำให้สโมสรแห่งนี้เนี่ยก็คือเรือใบสีฟ้าของเรานะประสบความสำเร็จเลยมากมายนะครับภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแต่อย่างไรก็ตามตัวเขาเองเนี่ยนะฮะออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าผิดหวังเนื่องจากเขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะในฐานะตัวจริงในฤดูกาลนี้นะแค่2นัดจาก7เกมนะในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เจ้าตัวนั้นถูกนักเตะหลายๆคนในทีมแย่งตำแหน่งตัวจริงไปเมื่อประมาณกลางๆแล้วก็ปลายฤดูกาลที่แล้วทั้งราฮีมไม่ใช่ขออภัยครับทั้งฟิลโฟเดนนะฮะทั้งริยาดมาเรส แล้วก็อีกทั้งการเสริมทัพล่าสุดนะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาของซิตี้ก็เสริม ในตำแหน่งที่เจ้าตัวชอบเล่นอย่างปีกซ้ายอย่างแจ็ค กรีลิชเข้ามาอีกในค่าตัวมูลค่ามหาศาลถึง100ล้านปอนด์ทำให้มันก็เป็นอุปสรรคของเจ้าตัวมากยิ่งขึ้นอีกนะในการแย่ง11ตัวจริงของซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับน่าเป็นผลที่ทำให้เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่2เกมจาก7เกม ล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกวาร์ดิโอลานั้นก็ได้ยืนยันนะครับว่าสเตอร์ลิงนั้นยังเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็มีบทบาทสำคัญในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอยู่ นะครับโดยล่าสุดสเตอร์ลิงนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างที่กล่าวไปข้างต้น FT Business of US Summit นะถึงเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ที่เป็นกระแสเกี่ยวกับตัวเขาในตอนนี้ นะฮะเขาพูดถึงเรื่องของตัวเขาว่า ผมเนี่ยไม่ใช่คนที่จะมาบ่นอะไรมากมาย ผมไม่ได้พยายามที่จะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เกินความเป็นจริง นะฮะแล้วก็ผมเนี่ยจะทำงานต่อไปทำในสิ่งที่ผมต้องทำและผมก็แค่ดิ้นรนเพื่อให้ได้เล่นฟุตบอลเป็นประจำก็แค่เท่านั้น แล้วก็ผมเนี่ยอยากทำประตูอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่วัยเด็กฟุตบอลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของผมเมื่อผมเล่นฟุตบอลนั่นคือสิ่งที่ผมได้รับความสุขมากที่สุดและแน่นอนว่ากับครอบครัวก็เช่นกันนะด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมาพร้อมกับการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันก็คือเงินนะครับผมแล้วก็เรื่องความสำเร็จต่างๆนะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าผมเล่นฟุตบอลสำหรับผมเนี่ยตั้งมาตรฐานเอาไว้ในความสุขในการเล่นของผมก็คือผมเนี่ยจะต้องได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแล้วก็จะต้องยิงประตูแล้วก็รู้สึกสนุกกับตัวเองนะฮะสเตอร์ลิงได้พูดถึงบทบาทของเขาที่เขาต้องการทำนั้นในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอแล้วก็อยากจะยิงประตูอย่าง บ่อยครั้งแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะครับถึงจะรู้สึกว่าเขามีความสุขนะในการได้เล่นฟุตบอล ย้ำไปว่าก็คือเนี่ยช่วงนี้ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเลยนะมันทำให้บทบาทและความรู้สึกของเขาเนี่ยมันรู้สึกไม่ happy เท่าไหร่ นะฮะเขาก็เลยได้พูดออกมาทำนองนี้ว่าเขาเนี่ยต้องการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็สเตอร์ลิงได้พูดถึงเรื่องโอกาสไปเล่นในต่างแดนด้วย นะครับสเตอร์ลิงบอกว่าถ้ามีโอกาสได้ย้ายไปทีมอื่นเพื่อลงเล่นในสนามเนี่ยได้มากกว่านี้เป็นตัวจริงผมก็อยากจะเปิดรับโอกาสในช่วงเวลานี้นะ อย่างที่ผมพูดฟุตบอลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมความท้าทายที่ผมได้เนี่ยก็คือท้าทายตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยและมันก็เป็นความฝันของผมเช่นกันในการออกไปเล่นนอกลีกอังกฤษนะฮะเขาได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยบอกว่าในฐานะนักเตะอังกฤษคนหนึ่งผมรู้แค่ว่าในลีกของเราเนี่ยที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือพรีเมียร์ลีกนะฮะในประเทศเนี่ยและผมคิดเสมอว่า ผมรู้ตัวของผมดีว่าวันหนึ่งผมอยากจะไปเล่นในต่างประเทศเพื่อดูว่าผมจะรับมือกับความท้าทายที่ได้รับได้มากน้อยแค่ไหน นะครับก็เหมือนอยากจะ เรียกว่าไงสานฝันในการท้าทายตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะในการเล่นนอกลีกบ้านเกิดอย่างพรีเมียร์ลีกนะครับที่เขาก็ย้ำอยู่แล้วแหละเขารู้ว่าอังกฤษเนี่ยลีกพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่แข็งแกร่งแต่ถ้าในชีวิตครั้งหนึ่งนะได้ออกไปทำตามความฝันได้ออกไปท้าทายตัวเองในนอกลีกอังกฤษมันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแล้วก็มีเรื่องเชื่อมโยงกับเขาก่อนหน้านี้เนาะเรื่องบาร์เซโลนาในลาลิก้าสเปนนะแล้วเขาก็บอกเองด้วยว่าไม่ปิดโอกาสในการย้ายไปนะถ้าหากได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เราเองเนี่ยก็ต้องมาติดตามเรื่องนี้กันต่อไปครับ เจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงแนวคิดของตัวเองแล้วนะฮะว่าไม่ปิดโอกาสเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ผมให้เรื่องสเตอร์ลิงเนี่ยในการย้ายในช่วงซัมเมอร์หรือหน้าหนาวเนี่ยประมาณสัก50 50 50อะแต่ว่าแอบเหลื่อมๆไปทางแบบย้ายด้วยซ้ำนะประมาณสัก60 40นะ60 ย้าย 40 อยู่ นะครับต้องรอดูท่าทีและบทบาทความสำคัญของเจ้าตัวแหละนะฮะว่าในซิตี้เนี่ยในแมนซิตี้ของเรานั้นการันตีจริงเขาหรือไม่ และเขาจะสามารถเรียกฟอร์มตัวเองเพื่อกลับมาเป็น 11 ตัวจริงได้หรือไม่นะครับนั่นคือบทบาทส่วนสำคัญเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ว่าเป๊ปจะต้องจัดเขาลงเป็น 11 ตัวจริง ให้เขาพอใจไม่ใช่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็น 11 ตัวจริงได้ก็คือตัวเขาเอง เขาต้องเรียกฟอร์มเก่งให้ได้นะฮะในการได้รับโอกาส ยิ่งในช่วงนี้เนี่ยนะครับผมข่าวต่อไปนั่นก็คือข่าวของเฟอร์รานที่เจ็บใช่ไหม จากโอกาสของเฟอร์รานที่เจ็บนะฮะมันทำให้โอกาสของเขาในการ ลงไปเล่นในบทบาทตรงกลางในตำแหน่ง false nine เนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้น ถ้าหากเขาเรียกฟอร์มในช่วงเวลาที่เฟอร์รานเจ็บได้เนี่ยลงไปเล่นตรง false nine แล้วทำประตูได้และทำผลงานได้ดีเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะการันตีตัวจริงเขากลับคืนมานะครับในทีมของเรา แต่ว่าถ้าหากคว้าโอกาสตรงนี้ไม่ได้ยังเรียกฟอร์มกลับคืนมาไม่ได้ นะฮะมันก็ ต้องทำใจนะครับ ถึงเวลามันก็อาจจะต้องจากลากันสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับแต่ทุกๆคนนะแฟนๆซิตี้ทุกคนเชื่อว่ายังจดจำเขาในฐานะที่เป็นคนนึงแหละ ส่วนสำคัญจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่พาทีมประสบความสำเร็จมากที่สุดนะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับ ข่าวต่อมานะฮะเป็นเรื่องของเฟอร์รานตอเรสนะฮะเป็นข่าวร้ายที่เราได้รับมานะครับล่าสุดเฟอร์รานตอเรส official ออกมาแล้วว่าตัวเองนะเจ็บนะครับผมต้องพักประมาณสัก 4-6 สัปดาห์ก็คือร่วมๆเดือนเกินเดือนเลยนะถ้าเป็น 6 สัปดาห์ก็สักเดือนครึ่งนะครับโดยเฟรานตอเรสนะฮะมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้าขวานะฮะบางสื่ออย่าง มาก้าเนี่ยลง detail ด้วยว่ากระดูกขวาร้าวนะครับบริเวณเท้า แล้วก็ได้รับผล อาการบาดเจ็บเนี่ยมาจากเกมทีมชาตินะฮะในนัดที่พบกับอิตาลีในรอบรองชนะเลิศ นะครับโดยเบื้องต้นนะครับก็เจ้าตัวอาจจะต้องพัก 4-6 สัปดาห์ นะฮะในการพักรักษาตัวต่างๆนะครับแล้วก็สื่อมาก้าเนี่ยตอนแรกว่าอาจจะรายงานว่าอาจจะต้องพักรักษาตัวอยู่กับทางทีมชาติสเปนเนาะแคมป์ทีมชาติสเปนแล้วก็ให้ทีมงานของสเปนดูแลแต่ว่า Official ล่าสุดของทางสโมสรเราออกมาแล้วนะบอกว่าทางเฟรานตอเรสนั้นได้เดินทางกลับมาที่ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับได้กลับมาที่แมนเชสเตอร์แล้วแล้วก็ ทำการตรวจสอบอาการบาดเจ็บต่างๆแล้วก็จะได้รับอาการรักษาต่อไปกับสโมสร นะครับโดย อาการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ย 4-6 สัปดาห์จะทำให้เจ้าตัวนั้นพลาดเกมสำคัญที่ซิตี้มีคิวเตะนะฮะทั้ง นัดที่ต้องไปเยือนแมนยูนะครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วก็เกมแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดที่ยังเหลืออยู่อย่างที่เราต้องไปเยือนคลับบรูกในนัดต่อมานะครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เราต้องกลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับก็อาจจะพลาดการลงสนามในนัดนั้นๆนะฮะก็เป็นเกมสำคัญทั้งสิ้นเลยแล้วก็ขาดกำลังหลักไป1คนนะฮะอย่างตำแหน่งที่ มันก็ขาดอยู่แล้วด้วยอย่างตำแหน่งกองนะฮะทั้งที่ก็หาตัวแทนมาพอที่จะเล่นได้แล้วอย่างเฟอร์ราน ตอเรสก็ย้างมาด้านเจ็บอีกนะครับต่อไปนี้ก็อย่างที่กล่าวไปข่าวก่อนหน้านี้ คงเป็นโอกาสของทางราฮีมสเตอร์ลิงนะฮะในการได้พิสูจน์ตัวเองอีกหนึ่งครั้งในตำแหน่งบทบาทของ false nine ตรงกลางนะครับว่าเขาจะสามารถทดแทนเฟอร์ราน ตอเรสทำบทบาทตรงนั้นได้ดีมากน้อยแค่ไหนให้กับทีมของเราในช่วงเวลาที่ ยากลำบากแบบนี้นะในการไม่มีตัวจบสกอร์ที่เป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็ยังจะขาด คนที่มาพอจะทดแทนได้อีก นะครับต้องมาดูเรื่องการทำประตูของทีมเราแหละนะว่าจะแก้ไขกันได้ดีมากน้อยแค่ไหน นะครับข่าวต่อมาเป็นเรื่องของซื้อขายนะฮะ ก็ข่าวนี้เนี่ยข่าวรองสุดท้ายและอีกข่าวนึงก็เป็นข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของเลวาน ข่าวนี้เป็นเกี่ยวกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะฮะสื่อที่รายงานเนี่ย เป็นสื่อจาก ทางประเทศสเปนนะครับทางมุนโดเดปอร์ติโบนะก็อาจจะไม่ได้เชื่อมโยงอะไรมากมายกับนักเตะนะฮะแต่ว่าก็พอฟังได้ครับเพราะว่าก็เป็นสื่อจากสเปนใช่ไหมก็เชื่อมโยงแค่เรื่องของผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมเราเป็นคนสเปนนะก็ฟังหูไว้หูแล้วกันผมก็เอามารายงานให้มันมีสีสันนะในแต่ละวันนะครับฟังหูไว้หูไปก่อน โดยสื่ออย่างมุนโดเดปอร์ติโบนั้นรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งนะครับผมในการคว้าลายเซ็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ แมนซิตี้เนี่ยโดยสื่อนี้เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าแมนซิตี้ของเราเป็นผู้นำนะในการแข่งขันเพื่อที่จะได้ลายเซ็นเนี่ยของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในช่วงฤดูร้อนหน้านะครับฝ่ายของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นตั้งใจที่จะ เรียกว่าเจรจาเพื่อจะนำหน้าทุกสโมสรในช่วงตลาด ฤดูหนาวที่กำลังจะถึงนี้อย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าทางไลโอล่าใช่ไหมพร้อมที่จะมาคุยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาจจะเป็นการทำสัญญาล่วงหน้ากันก่อนเลยเหมือนกรณีคริสเตียนพูลิซิกของเชลซีนะในช่วงตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะถึงนี้เดือนมกราคมนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปหลายๆสื่อก็ยกให้เราเป็นเต็งหนึ่ง นะในเรื่องของการคว้าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์อยู่ในขณะนี้แล้ว ครับ ทำได้เพียงแค่เฝ้ารอนะวันเวลาให้ผ่านเลยไปจนถึงในช่วงตลาดเปิดและเราจะได้เห็นความชัดเจนของสโมสรมากยิ่งขึ้นนะในหลายๆดีลเลยนะครับทั้งกองหน้าแบ็กซ้ายนะฮะหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรับเองก็ตาม ปิดท้ายกันที่ข่าวอีกหนึ่งข่าวนะเป็นดีลกองหน้าเช่นเดียวกันโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ล่าสุดนะครับผมเอเย่นของเลวานดอฟสกี้มองว่าซิตี้นั้นมีสิทธิ์คว้าเลวานในช่วงปีหน้าพินี่ซาฮาวีนะครับผมเอเย่นส่วนตัวของนักเตะเนี่ยมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นผู้ซื้อที่มีโอกาสเป็นไปได้นะสำหรับกองหน้าบาเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดปี 2022 หรือว่าซัมเมอร์หน้านะครับทั้งนี้เนี่ยสัญญาของเลวานนะฮะสิ้นสุดกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอยู่ที่ปี 2023 นะถ้าหากว่าซิตี้นั้นจะคว้าตัวเลวานจริงๆในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2022 เนี่ยสัญญาของเลวานตอนนั้นก็เท่ากับว่าจะเหลืออยู่กับสโมสรบาเยิร์นเนี่ย1ปีนะครับปัจจุบันเลวานอายุ 33 ปี แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วสถิติคร่าวๆก็คือลงสนามไป 29 นัดในบุนเดสลีกาเยอรมันยิงนะฮะระเบิดระเบ้อเลย 41 ประตูนะครับ อายุอาจจะไม่ใช่อุปสรรคนะฮะในการทำประตูแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าการเลือกซื้อกองหน้านะครับ วางแผนแบบไหนมากกว่า บอร์ดวางแผนระยะยาวหรือระยะสั้นซึ่งผมมองว่าบอร์ดซิตี้เนี่ยเวลาจะซื้อนะฮะ ตั้งแต่ดีลที่ผ่านมาหลายๆดีลนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังกองกลางหรืออะไรก็ตามซิตี้จะคว้านักเตะที่เป็นการวางแผนในระยะยาวมากกว่าเพราะฉะนั้นผมมองว่าเลวานเนี่ยซื้อมาแล้วมันเสียหายไหมอายุเยอะผมว่าไม่เสียหายหรอกซื้อมาแล้วใช้ได้เลยด้วยซ้ำบวกกับฟอร์มเนี่ยก็ยังดีอยู่ร่างกายก็ยังดีอยู่แต่ว่าถ้าหากว่าบอร์ดซิตี้วางแผนในระยะยาวผมว่าเขาก็คงจะเลือก ไปมุ่งเน้นที่เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มากกว่า นะดูจากอายุการใช้งานที่ยังมากกว่าเลวานเยอะแยะนะเพราะอายุยังน้อยอยู่ นะครับก็นี่เป็นการรายงานมาจากสื่อในเยอรมันสื่อดังเลยนะอย่างบิลสปอร์ตนะครับก็เรียกว่าฟังได้แหละนะครับก็แต่ว่าอาจจะต้องฟังหูไว้หูแล้วกัน มันมีโอกาสเป็นไปได้ก็จริงนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับบอร์ดว่าต้องการ วางแผนระยะไหนอย่างที่ผมได้กล่าวไป นะครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันในวันนี้แล้วก็อัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้ฟังกันด้วยนะครับส่วนในค่ำคืนนี้นะฮะในช่วงเย็นประมาณสัก หัวค่ำแหละนะประมาณสัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับเราจะมา live preview กันก่อนเกมที่แมนซิตี้จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ในวันเสาร์นี้นะก็จะมีบทสัมภาษณ์ของเป๊ปในช่วงหัวค่ำด้วยนะจะแปลให้ฟังนะครับว่าใครฟิตใครพร้อมกันบ้างนะฮะแล้วก็เรื่องราวประเด็นต่างๆที่เป๊ปจะต้องโดนผู้สื่อข่าวถาม จะมาอัปเดตให้ฟังกันในไลฟ์แล้วกันแล้วก็รวมถึง preview ด้วยนะครับก็รอติดตามรับชมกันในช่วงค่ำคืนวันนี้นะฮะแต่ตอนนี้หมดเวลาของตันแล้วในการอัปเดตข่าวประจำวันใน Channel TCityzens ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ พบกันตอนกลางคืนฮะบ๊ายบาย